คลิปนี้ผมมาแนะนำวิธีแชร์เพลงเจ้า บลูทูธ Q ห้าแปด Max นะครับ ตัวนี้สามารถแชร์เพลงให้กันฟังได้นะครับ Q ห้าแปด Max นะครับ วิธีใช้งานก็เปิดเครื่อง ผมเอาตัวนี้เป็นเครื่องหลักนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องรองก็คือคนซ้อน กดแช่ไว้ครับ ให้เครื่องเขาเปิดขึ้น จากนั้นเรามาเปิดบลูทูธในโทรศัพท์นะครับ เปิดบลูทูธนะครับ ให้เขาค้นหานะครับ ขึ้นมานะครับ Q ห้าแปด Max นะครับ กดติ๊กไปครับ เขาขึ้นมาให้จับคู่ครับ กดจับคู่นะครับ ครับ แค่นี้ก็สามารถจับคู่กับเครื่องแรกได้แล้วนะครับ ตัวนี้จับคู่ไปแล้วนะครับกับบลูทูธ จากนั้นเรามาเปิดเครื่องรองครับ เปิดเครื่องเลยครับ กดแช่ไว้เหมือนกันครับ แบบนี้ก็คือเครื่องติดแล้ว รุ่นนี้เขาเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ จากนั้นเดี๋ยวมาเปิดเพลงครับ ที่เปิดเพลงผมก็จะเปิดเพลงจากเครื่องแรกนะครับ เปิดเข้าเครื่องนี้นะครับ เสียงก็จะประมาณ